สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องสมุนไพรในครัวกัน ที่หลายๆ คนอาจจะคุ้นๆนะครับ แต่แบบว่าอาจจะมองข้ามไป ก็คือใบยี่หร่านี่เองครับ ที่เราชอบเอามาดับกลิ่นคาว หรือไม่ก็โรยหน้าอาหารให้มันหอม
ใช่เลยค่ะ ใบยี่หร่า หรือที่ฝรั่งเรียกว่า dill weed ชื่อวิทย์เขาก็ Anethum graveolens นะคะ จริงๆ แล้วเนี่ยมันมีอะไรดีๆ ซ่อนอยู่เยอะกว่าแค่กลิ่นหอมนะคะคุณข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็มาจากบทความเรื่องใบยี่หร่า สมุนไพรคู่ครัวสรรพคุณเกินคาดค่ะ เดี๋ยวมาลองดูกันว่ามันทำอะไรได้บ้าง
ครับ ประโยชน์แรกเลยที่ผมว่าคนส่วนใหญ่น่าจะพอรู้นะครับ คือช่วยเรื่องลมๆในท้องใช่ไหมครับ พวกอาการท้องอืดท้องเฟ้ออะไรพวกนี้
ถูกต้องเลยค่ะ อันนั้นเป็นสรรพคุณเด่นที่คนรู้จักกันเยอะ ก็เพราะว่าในใบยี่หร่ามันมีน้ำมันหอมระเหย อย่างพวกคาวอนอะไรแบบเนี้ยนะคะ มันมีคุณสมบัติช่วยคลายกล้ามเนื้อเรียบในลำไส้ ก็เลยช่วยขับลมลดอาการจุกเสียดได้ดีเลยค่ะ แล้วที่น่าสนใจไปกว่านั้นอีกนะคะ คือมันยังช่วยกระตุ้นเอนไซม์ย่อยอาหารในกระเพาะเราด้วยทำให้อาหารที่เรากินเข้าไปแบบว่าย่อยได้ดีขึ้นด้วยค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับครับ ผมเองก็ชอบใส่ในไข่เจียวนะครับ ไม่เคยรู้เลยว่ามันช่วยย่อยหลังมื้อหนักๆได้ด้วย แต่ว่าที่ผมไปเจอข้อมูลมาแล้วแบบ เอ๊ะ ประหลาดใจมากคือ มันช่วยเรื่องปวดประจำเดือนของผู้หญิงได้ด้วยเหรอครับ อันนี้จริงแค่ไหนครับเนี่ย
จริงค่ะ มีงานวิจัยรองรับเลยนะคะเรื่องนี้ คือมีงานวิจัยในกลุ่มวัยรุ่นผู้หญิงเลยค่ะ เขาพบว่าการใช้สารสกัดจากยี่หร่าเนี่ยให้ผลบรรเทาอาการปวดได้ดีพอๆกับยาแก้ปวดบางชนิดเลยนะคะ
โอ้
ใช่ค่ะ แล้วก็มีงานวิจัยอีกชิ้นที่ศึกษาสารสกัดจากเมล็ดยี่หร่า ก็พบผลคล้ายๆกัน ซึ่งก็อาจจะบอกได้ว่าสารสำคัญที่ช่วยเรื่องนี้เนี่ยมันมีอยู่ทั้งในใบแล้วก็ในเมล็ดเลยค่ะ
โห ไม่ธรรมดาเลยนะครับเนี่ย ไม่ธรรมดาจริง
ยังไม่หมดแค่นั้นค่ะ ถ้าเรามองในภาพรวมสุขภาพนะคะ ใบยี่หร่านี่ถือเป็นแหล่งวิตามินซีที่ดีมากๆเลยนะ รู้ไหมคะว่า100 กรัมเนี่ยมีวิตามินซีถึง 85 มิลลิกรัมเลย เกือบจะเท่าส้มลูกหนึ่งเลยนะ
โห เยอะเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ ก็คือช่วยเสริมภูมิคุ้มกันได้ง่าย ๆ เลยแค่โรย ๆ ในอาหารที่เรากิน แถมยังมีพวกฟลาโวนอยด์ที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระด้วย แล้วก็มีแร่ธาตุสำคัญอย่างแคลเซียมกับแมกนีเซียม ที่อาจจะช่วยลดความเสี่ยงเรื่องกระดูกพรุน โดยเฉพาะในผู้หญิงวัยหมดประจำเดือน อันนี้ก็น่าสนใจค่ะ
ครับครับ นอกจากเรื่องที่เราคุยกันมาเนี่ย มีประโยชน์ด้านอื่นที่แบบซ่อนๆอยู่อีกไหมครับ
ก็มีอีกนะคะ อย่างเรื่องกลิ่นหอมเฉพาะตัวของมันนะคะ มีส่วนช่วยให้เรารู้สึกผ่อนคลาย ลดความเครียดได้เหมือนกัน ซึ่งก็อาจจะส่งผลพลอยได้ให้แบบหลับสบายขึ้นด้วย แล้วก็มีงานวิจัยในสัตว์ทดลองที่ชี้ว่าสารสกัดจากยี่หร่าอาจจะมีผลช่วยลดความดันโลหิตได้นิดหน่อย แต่ตรงนี้ก็ต้องย้ำนิดนึงนะคะว่ายังเป็นแค่ในสัตว์ทดลอง อาจจะต้องรอดูผลในคนต่อไปค่ะ
อ๋อ อ๋อครับ เรื่องลดความดันนี่น่าสนใจ แต่ก็อย่างที่คุณหมอบอก พอเป็นงานวิจัยในสัตว์ทดลองก็อาจจะต้องรอดูกันต่อไป แล้วทีนี้ถ้าเราอยากได้ประโยชน์จากใบยี่หร่าเนี่ยครับ เราจะกินหรือว่าใช้มันยังไงได้บ้างครับ แนะนำหน่อยครับ
วิธีใช้ง่ายมากๆเลยค่ะ กินสดๆ นี่แหละค่ะดีเลย โรยบนยำ บนลาบ สลัด หรือกินเป็นผักแกล้มกับน้ำพริกอะไรแบบนี้ คือการกินสดเนี่ยจะได้ประโยชน์จากน้ำมันหอมระเหยเต็มที่เลยค่ะ หรือถ้าบางคนไม่ชอบกลิ่นแรง ก็เอาไปลวกนิดหน่อย หรือนึ่งใส่ในแกงจืดต้มยำ หรือเอาไปผัดต่างๆ ก็ได้ค่ะ บางคนเขาก็เอาใบไปตากแห้ง แล้วมาชงเป็นชาสมุนไพร ดื่มอุ่นๆ ก็ช่วยให้ผ่อนคลายดีนะคะ
อ๋อ นึกภาพตามแล้วหิวเลยครับ ไข่เจียวใส่ใบยี่หร่าเนี่ยของโปรดผมเลย หรือไม่ก็ลาบหมูโรยใบยี่หร่าสดๆ หอมๆ นะครับ หรือแกงอ่อมใส่ใบยี่หร่า อร่อยเลย
ใช่ค่ะ อร่อยแล้วก็ได้ประโยชน์ด้วย แต่ว่าก็มีข้อควรระวังนิดหน่อยนะคะ คือควรกินในปริมาณที่พอเหมาะนะคะ ไม่ใช่ว่ากินเยอะมากๆ เพราะว่าถ้ากินมากเกินไปฤทธิ์ขับลมของมันนะคะ อาจจะทำให้รู้สึกปั่นป่วนในท้องได้ หรือบางทีก็ทำให้ปัสสาวะบ่อยขึ้น และที่สำคัญเลยนะคะสำหรับหญิงตั้งครรภ์ควรปรึกษาคุณหมอก่อนจะบริโภคในปริมาณมากนะคะ เพราะมีข้อมูลบางส่วนชี้ว่า มันอาจจะมีฤทธิ์กระตุ้นมดลูกได้นิดหน่อยค่ะ
อ๋อ ครับครับ เข้าใจแล้วครับ สรุปแล้วเนี่ยใบยี่หร่าที่เราเห็นกันบ่อยๆ ตามตลาดตามร้านอาหารเนี่ย มันไม่ใช่แค่ผักโรยธรรมดาธรรมดาจริง ๆ นะครับ แต่เป็นเหมือนสมุนไพรที่มีของดีซ่อนอยู่เพียบเลย ทั้งช่วยย่อย ช่วยขับลม ลดปวดประจำเดือน เสริมภูมิคุ้มกัน บำรุงกระดูก แถมอาจจะช่วยเรื่องนอนหลับให้สบายขึ้นด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ คือพอเรามองเห็นประโยชน์ที่มันหลากหลายขนาดนี้ โดยเฉพาะเรื่องเด่นๆ อย่างการย่อยอาหาร การผ่อนคลาย หรือแม้กับการช่วยบรรเทาอาการปวดของผู้หญิงได้เนี่ย มันก็ชวนให้เราคิดต่อนะคะว่า ถ้าเราลองนำสมุนไพรใกล้ตัวอย่างใบยี่หร่ามาใส่ในมื้ออาหารของเราแบบตั้งใจมากขึ้น ไม่ใช่แค่เพื่อรสชาติหรือกลิ่นหอมอย่างเดียว แต่ใส่ใจเรื่องสุขภาพจริง ๆ มันอาจจะเปลี่ยนมุมมองการดูแลตัวเองในชีวิตประจำวันของเรา หรืออาจจะช่วยป้องกันโรคบางอย่างในระยะยาวได้ไหม อันนี้ก็เป็นคำถามที่น่าสนใจที่อยากจะฝากให้ลองเก็บไปคิดต่อกันดูนะคะ